ครับท่านผู้ฟังครับวันนี้รักถิ่นรักไทยในช่วงที่สองนะครับเรามีแขกรับเชิญห้าท่านเนี่ยนะครับหลากหลายมากผมยังไม่ทราบว่าเป็นใครนะครับแต่ว่าเห็นหน้าเห็นตาแล้วน่าชวนมาคุยก็เลยชวนมาคุยด้วยนะครับน่าจะเป็นช่วงของศิลปินพื้นบ้านนะครับบ้านเรามีเรื่องราวที่น่าฟังน่าชมเยอะนะครับทีนี้ในห้าท่านนี้จะมียังไงมีความสวยสดงดงามในเรื่องการแสดงยังไงบ้างนะครับยังไม่ทราบขออนุญาตแนะนำตัวเองนิดนึงครับเริ่มจากด้านนี้ครับเชิญครับ
กราบสวัสดีครับผมกับผมนายภวินพลสุรินตะศรีพลน้อยจอมตอง
ครับ ครับ
ศิลปินจ้างซอและนาเจียงใหม่ครับ
จังหวัดจังหวัดเชียงใหม่นะครับอ่ะท่านต่อมาครับเชิญครับ
ครับผม
ครับ ผมพ่อครูถนอมปาจา
ครับ
ศิลปินพื้นบ้านสาขาวรรณกรรมท้องถิ่นกวีล้านนาครับ
ครับทำทำอะไรครับวรรณกรรมท้องถิ่นนี่
ข้าวครับ
ข้าว
ข้าวกะโล
อ๋อครับผมอ่ะมีเรื่องต้องคุยกันต่อเชิญครับท่านต่อมาครับ
ครับสวัสดีครับผมนานอ้วนขันธวงศ์ครับ
ครับ
เป็นครูพยลวิทยาคมอำเภอจุนจังหวัดพะเยา
ครับ
ศิลปินก็คือข่าวจ้อยซอครับผม
อืมนะครับก็เป็นช่างซอด้วยทางนี้นะนะเอาอีกสุภาพสตรีสวยๆสองท่านอ่ะเชิญทางนี้ก่อนเชิญครับ
สวัสดีเจ้า ข้าเจ้าบัวชุมอินถา ศิลปินพื้นบ้านล้านนาเชียงใหม่เจ้า
ครับอ่ะท่านสุดท้าย
สวัสดีเจ้า ข้าเจ้าลำดวน พัฒนาสอน เป็นศิลปินพื้นบ้านจ้างซอ จังหวัดเชียงใหม่เจ้า
อืมอ่านะครับอาจจะอาจจะเบานิดหนึ่งเนาะต้องต้องรอบดังนิดหนึ่งนะครับอ่ะทีนี้ห้าท่านเนี้ยเหมือนกันไหมทั้งผมยังไม่ทราบอะไรเป็นอะไรนะ ศิลปะของเราทั้งห้าท่านเนี่ยเป็นอันเดียวกันไหมหรือคนละอย่าง
บัดใจ
ไม่ใช่เลยนะ
อันนี้เหมือนคำโครงคำกลอนเจ้า
อ่า
สองท่านนี้นะแต่อันนี้เป็นขับร้อง
ครับ อ่ะขับร้องสามท่าน
เจ้า
อ่ะเริ่มต้นจากตรงไหนดีเพื่อสร้างบรรยากาศขอขอขับร้องก่อนรับแขกหน่อยได้ไหมช่วยรับแขกให้หน่อย
อ๋อได้
อ่ะรับแขกท่านผู้ฟังหน่อยเร็วรักถิ่นรักไทยเนี่ยกำลังนั่งฟังกันอยู่ขอเชิญรับแขกนิดหนึ่งอ่ะท่านใดจะเริ่ม
ยินดีเจ้ามันอย่างอี้นะเจ้าการขับซอที่เรานำเสนอไปประเดี๋ยวนี้นะเจ้า
อ่ะขอนิดหนึ่งครับ อ่ะครับ ครับ
ตามปกตินะเจ้ามันจะมีดนตรีประกอบ
อืมท่อนนี้ไม่มีดนตรี
เจ้า
อืม
มีดนตรีประกอบ
เดี๋ยวจะช่วยเดี๋ยวพวกเราช่วยได้ช่วยเลยตัวไม้ตัวมือเนาะอ่ะ
เออ
อ่ะอ่ะเอารับแขกนิดหนึ่งเชิญนิดหนึ่งครับ
อ่ะพระวินพลอ้าว
อ้าวเอาเริ่มต้นเริ่มต้นจากท่านไหนก่อน
พอแต่พอพอใจก็รอทองทำนองอย่างก็ได้
อ่ะผู้ชายก็ได้
กราบสวัสดีพี่น้องตั้งหลายได้มาแอวเจียงไฮ้มันสบายใจล้ำเอาจ้างโซหมู่เฮาแม่ห้อมสาขาวรรณกรรมก็มีหลากหลายอันนี้จ้างซอจ้างจอยเก็บกำเรียงห้อยเอามาบรรยาย
ตบมาได้ตบมือได้ใช่ไหม อืมครับ
นายท่านเหนือเป็นของเมืองเหนือล้านนาบะเก่า
ชวนโยนโยนโยนลูกมาทางนี้หน่อยโยนลูกมาหน่อยอ่ะรับรับลูกคนนี้นึงรับลูกต่อจากนั้นหน่อย
อันนี้เป็นข้าวเป็นโคงพี่น้อยสีโพนเล่ากะเนอเจ้า
ครับ
อันนี้เป็นแจ้งโซบะเก่า หมู่เฮานี้มาโซห้าม
อืม
ล้านนาเปิ้นฮ้องว่าวรรณกรรมภาษาวันนี้ได้มาสัมมนาถึงตี
ครับ
ละครซอเชียงใหม่ในนามลูกแม่ปิงสวัสดีป้อเลี้ยงสุรินทร์อันนี้ป้อ้เลี้ยงจา
วัด ครับโอ ครับ ครับพ่อก็เลี้ยงแม่ก็เลี้ยงครับผมครับ
ง
<laughs> เลี้ยงมาถึงเติบโตมาได้ขนาดเนี้ย
ตามตำนานละเดิมอ่อนก่อนอันละอันนี้มานั่งด้วยความใจจริงตั้งจากเจียงใหม่ละไม่แอวถึงนี่ซ้ำมาหานป้อเลี้ยงเมืองสุรินทร์
<laughs> ครับ
ไหนเจ้าแม่นวลจะว่าสมควรใครถามลำดวนเจียงใหม่
โยนลูกไปโน่นละ อ่าต่อแล้วคนสุดท้ายอ่ะเอาเชิญเลยครับรับลูกรับลูกรับลูกหน่อย
อ่า
วันนี้มาหันพี่น้องตั้งหลายตึงยิงตึงใจตึงเหนือตึงใต้ข้าเจ้าลำดวนละมาจากเจียงใหม่วันนี้มาได้มาฟังเปิ้นม่วน
เสียงดังนิดหนึ่งครับ ครับ ครับ
น่ะ
อ้าวคีรับ
เต็มท่วันนี้มาพอเป็นว่าเวทีวันนี้ตึงดีมีเรื่องดีมาฝาก
นักวิทยากรวันนี้มีหลากหลายเสียถ้าเป็นคนไทยฟังไปบักไข่หู
ยังไม่เสียท่ายังยังอ่าไม่ไม่เสียท่าอ่านี่แหละเป็นคนไทยแล้วนี่แหละนะอ่านะครับ
เออเปิ้นเป็นภาคกลางแล้วเปิ้นมากำฟูเฮามาโอ้ซ้ำเป็นคนตั้งเหนือ
เป็นคนอีสาน ครับ
หันภายในว่าสวัสดีเจ้าฟังกันแต่เจ้าเอาเป็นข้าวเป็นเครือรูปหล่อบาได้บาใจธรรมดาสมาใส่แว่นตา
ครับสวัสดีด้วยครับ อืม เป็นคำแรกที่ได้ยินในรอบปีนี้
ผู้บรรยายจัดม่วนอ่า
จบจบให้หน่อยจบ โยนโยนมนุษย์จบตรงนู้นนะ
เป็น
เชิญเจ้า
จบให้จบให้จบให้หน่อย
ว่าเปิ้นเป็นคนอีสานมี
อ่า
อ่า
การมีงานได้มาเป็นส่วนร่วมเอา
ครับ
อ่า
ศิลปินหมู่เฮามาม่วนมาเป็นส่วนร่วมแสดงถึงตี
ม่วน
แถมกอมเอาออกวิทยุสื่อสารฝากกับคนฟังตึงน้องตึงปี
ครับ ครับ
เอาไปเอวสุรินทร์พ่อง
เอาไปสุรินทร์พ่องครับ
อ่า
เจ้า
ผม
ครับอ่ะโอเคเอาแค่นี้ก่อนนะ
เจ้า
อ่ะทีนี้มีคำถามในฐานะศิลปินพื้นบ้านเนี่ยปัจจุบันนี้มีมีอะไรที่น่าห่วงไหมกับเยาวชนคนรุ่นใหม่ เริ่มจากตรงไหนก่อนก็ได้เชิญพ่อ
ครับ วรรณกรรมท้องถิ่นนี้เป็นวรรณกรรมที่กำลังจะสูญหายนะครับ
ครับ อ้าวนั่นที่สำคัญมากเลยเนี่ยอ่ะ
ถ้าไม่มีการสืบสานนะ รุ่นพ่อแล้วก็รุ่นแม่ครูที่จะเป็นรุ่นสุดท้าย
อืม
วรรณกรรมเหล่านี้ก็คงจะอยู่ในวรรณกรรมหนังสือเก่าๆเล่มหนึ่ง
ครับ
แล้วก็คงจะสูญหาย
มีข้อเสนอไหม
มีข้อเสนอ
ถ้าเนี่ยเยาวชนกำลังฟังอยู่เนี่ยหรือว่าไปเปิดที่ไหนก็ตาม
ครับ อยากอยากให้มีการสืบสานทางด้าน
ครับ
โรงเรียน
เอาไปโรงเรียนเอาเข้าโรงเรียนเลยครับ
โรงเรียนครับเพราะว่าให้เป็นหลักสูตรพวกเราทำได้แต่
ครับ
ไม่มีคนที่สนับสนุนครับ
อืมถ้าเข้าไปโรงเรียนจะทำยังไงครับให้เด็กจัดกิจกรรมให้เด็กเขียนกลอนให้เด็กร้องรำทำเพลงหรือตั้งชมรมลองลองเสนอนิดหนึ่งก่อนก็ได้
ต้องการ ก็ต้องขอทาง
ครับ
กลุ่มครูภาษาไทยภาษาไทยถิ่น
ครับ อืมอ่ะครูภาษาไทยให้มาช่วยกันหน่อย
นี้เป็นผู้ที่รับช่วงแทนเพราะว่าเด็กๆนี้จะอยู่ใน
ครับ
โอวาทของครู
อืมถ้าครูให้ทำก็ทำ
อ่าเพราะว่าครู สำหรับพ่อเขานี่มันไม่ใช่ครู
ครับ
ต้องครูเป็นผู้ประสานมาและเรายินดีจะไปวิทย์เป็นวิทยากรสื่อสารให้
อืม อืม อันเนี้ยคือถือว่าเป็นทางหนึ่งที่จะช่วยได้เนาะอ่ะทางครับพ่อบ้าง
ด้วยความเต็มใจ
คือตั้งเป็น
ครับ
วิชาวรรณกรรมท้องถิ่น
ครับ
เขียนข่าวจ้อยเพลงซอกำห่ำกำ ก๋วยอูละออน
ครับ
เพลงกล่อมเด็กนี่ครับ
ครับ
มาเดี๋ยวนี้ กำมาเกาภาษิตล้านนาเกือบจะบ่ฮู้หนูเกียรติคือกองหลัวจะได้เนาะ
ครับ
ครับ
ได้
เขาบ่ฮู้จัก
ก็รู้
อ่าทีนี้ เวลาเขาเหียนเนี่ย
อืม
จะต้องมีคะแนนให้เขาละออน
อ๋อ โอเค
ตั้งเป็นวรรณกรรมท้องถิ่นมีรหัสจูงใจ
ตัวจูงใจให้เขาให้มารักเรียนวิชานี้อืม
แม่นแม่นเสนอผ่านวิชาการผ่านไปผอโรงเรียนอนุมัติมา
ครับ
จะเป็นวิชาเลือก
พวกเราก็เป็นวิทยากร
ครับครับ
อืมเมื่อกี้บอกว่ามีเพลงกล่อมเด็กด้วย
ได้ครับ มีครับเพลงกล่อมเด็ก
อ่ะพอจำสั้นๆได้ไหมเพลงกล่อมเด็ก สมมุติว่าเนี่ยทางนี้เขามีหลานมีลูกมีจะมีลูกอีกใช่ไหมเนี่ยไม่แน่ใจนะ
เจ้า มามีเจ้า
อ่าไม่แน่ไม่แน่อาจ
ยังอ่ะ
หลานยังมาได้เจ้า
จะ อ่าอาจจะมีหลานไปเลี้ยงหลานอ่ะขอสั้นๆในหนึ่งเพลงกล่อมเด็กอยากได้ยินทางนี้บ้าง
อืม อ่ายังยังบอกซิกจุงจาเนาะอ่าจุงจานี่ภาษาโอโลนซ่า
อ่
ชิงช้า
ซิกชิงช้า
าชิงช้าชิงช้า
ซิกจงจาโหนสองคนพี่น้องเจ้าบ้านแดดฮ้อนไหลงัวน้ำตางได้ยินพังล้างมาปุ่นแจวแจวไอ้กองแก้วได้หยังมาเด้เมียงสมสมกับยาคืนตอนหัวควายป้อนกับค้อนตอกสิวดอกสะแลงกำลังเป็นจีดอกสาลปีกำลังเป็นการว่าไปนะครับ
ครับ ครับเอาแปลแปลสิแปลแปลให้ท่านผู้ฟังที่เป็นคนไทยได้ฟังไปด้วยอ่ะ
อ๋อ เจ้าเพลงกล่อมโลกนี้นะเจ้าเป็นว่าคนที่เพิ่นไปการไปงานพ่อแม่เนาะไปต้งไปนาหมดคนที่เลี้ยงเหล่าอ่อนมันบ่หลับ
กำลังกล่อมโลก อืม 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 อ่า อ่า
ทีนี้เพิ่นก็ต้องว่าเหมือนเมื่อกี้เพิ่นบอกว่า
ครับ
ดอกอันนั้นมันเหมือนคำโครงกรนะเจ้า
อืมอืมอืม
แต่ถ้ามันจะแต่แต่มันถ้ามีดนตรีคลอเจ้ามันจะน่าเคลิ้มค่อยหลับอ่ะแต่เพิ่นว่าวับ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 มันเลยบ่ม่วนแต่ที่จริงกล่อมละอ่อนต้องก๋วยได้จังหวะ
อื ม ครับ
ไป
จังเวเจ้า
ครับ
ตีตรงเตงฮือแม่สาวฟัง
อ่าเนี่ยแกว่งตัวแกว่ง
ควักขี้ดังฮือแม่สาวจูบ
อ่า
แปลงตูบน้อยคือแม่สาวนอนขี้ยอง
อ่า
ครับ
คอนคือแม่สาวไว้
อืม
เก็บดอกไม้คือแม่สาวเน็บเก็บโคบหูปูหนีบคางไก่ไหลแข้งแมงแดงคบเขียว
อันนี้ไร่ธรรมชาติเลยนะฟังฟังนะเนี่ย
แม่น
นะ
หมูเหี่ยวไหลฟัน
ห้วยหนองคลองบึงดอกมาให้ชมเลยนะเด็กก็จะเคลิ้ม
ตกเมืองอา
แม่น
อ่ะ
เจ้า
มีอะไรห่วงบ้างคือทางนี้สามห่วงเขามีห่วงละมีอะไรห่วงบ้างเรื่องวรรณกรรมเรื่องศิลปินพื้นบ้านที่ยังมีอยู่เนี่ย
อ๋อ ข้าเจ้านี้นะเจ้าอยู่ที่เจียงใหม่เพื่อนถึงฮ้องเป็นแม่ครู
ครับ อืม ครับ
เป็นแม่ครูด้านนี้โดยตรงนะเจ้าเนอะเป็นห่วงบ้านละอ่อนยุคใหม่ไปตั้งหน้า
ครับครับ ครับ
ลืมตั้งหลังเฮาเป็นคนเมืองนะเจ้าในฐานะของคนเมืองนะฮีตเก่าโบราณและวัฒนธรรมประเพณีมรดกเนี่ย
อืม อืม ครับ ครับ
มันเป็นมรดกที่จับต้องมาได้นะ
อืม
ด้านภูมิปัญญา
แต่มันมีคุณค่ามากนะ
มันมีคุณค่ามากแถมน้อยถ้ารุ่นนี้ล้มไต่แต่จากซ้ำมามีเงินเดือนนะเจ้า
อืม มันจะไม่เหลืออ่า
เอาแหละ
อันนี้เริ่มบ่นแล้วเริ่มบ่นแล้วเริ่มเริ่มแล้วเริ่ม
อ่าอันนี้อู้อู้ให้ฟัง
<laughs> ไว้ฟังอ่ะ
ดังนั้นถ้าเฮาบักขใจเสาะเฮียนน่ะ
อ่า ครับ
และแล้วแถมน้อยไผ่จะมาฮักเหมือนเฮานี่ฮักแบบ
อืมครับ
สืบซ่อนมาตลอดเวลา
อันนี้คือคุณพ่อคุณแม่
เจ้า
นะบอกมาเราก็ทำมาต่อมาเรื่อยๆอย่างมีความสุขนะ
แม่นแล้วเฮาสืบไว้
ทีนี้ก็เลยจะฝากใครดีอ่ะฝากใครดีอ่ะ
ฝากรุ่นเยาวชนเนี่ยเจ้า
อ่ะฝากยังไง
ที่เป็นปัญหามาก
ให้มาเรียนกับคุณแม่
เออบัดต้องตีเดียว เปิ้นเจียงใหม่มีนักเจ้า
อืม
จ้างซอมีจะเป็นร้อยปลายพุ่น
ให้มาเรียนซอด้วยให้มาเรียนขับด้วยดีไหม
แม่นมันพ่วงกันหมดอนุรักษ์ภาษาเฮาเป็นคนเมืองเฮาไปอู้ไทยอย่างเปิ้นเนี่ยมันมาใจเฮาอ่ะ
ครับ ครับ อ่า
แม่นก็เปิ้นก็อู้ของเปิ้นน่ะอ่ะ
อันนี้ว่าวเล่าวปกติว่าวเล่าวก็ไม่ได้ว่าวยังสีดอกว่าวเล่าวเป็นคนอีสานก็เลยมาอยู่ด้วยกันก็ต้องพูดไทย
เนี่ยเห็นไหมนั่นน่ะ แม่น แล้วเฮาไปกลืนของเปิ้นอ่ะแล้วเฮาลืมตัวเก่าอ่ะ
อ่า ครับ
เออนั่นที่แต่ภาษากำเมืองเนี่ยมีใครบ้างที่จะเหมือนเหมือนเฮาเกิดมาในที่นี้
อืม อืม ครับ
เฮาต้องฮักของใครของมัน
ก็ต้องรักภาษานี้เออฮักภาษานี่แหละ
เจ้าเผื่อเปิ้นไปแอวเจียงใหม่เนาะเจ้าเนาะต่ำน้ำพริกก็เปิ้นกินอันนี้ก็คือพ่อแม่เขาสอนมาอย่างนี้ต้อนรับขับสู้แขก
จ้ะ อืม ครับ ครับ
แขกแก้วมาเฮือน
อืม
แขกแก้วมาแล้วยินดียิ่งแล้ว
ยินดีนักแล้วแขกแก้วมาเฮือนอืม
แขกแก้วมา เยือนเออนั่นนะเจ้ามันจะหาย
อ่ะเพราะฉะนั้นก็ฝากฝากเยาวชนเหมือนกันใช่ไหม
ละอ่อนประเดี๋ยวนี้นะ เยาวชนเหมือนกัน
หลานมีลูกมีหลานใช่ไหมครับเขามาเรียนบ้างไหมเวลาเห็นเราเล่นสนุกสนุกเนี่ย
อ๋อมากะเจ้ามันมีน้อยมันมีน้อยแต่อันนี้สอนในโรงเรียนเหรอ
เรียกมา อ่า อ๋อเป็นครูด้วย
หรือก็ได้ในกลุ่มนักเรียนชั้นประถมไปเจ้า
อืม
ปสองถึงปห้าเน้นหนักเลยอ่านหนังสือได้
แล้วสูงกว่านั้นเขาเรียนไหม
เฮียน
มต้นมหนึ่งมสองมสาม
เฮียน อันนั้นเฮียนเพื่อเรียนรู้นะแต่นักเรียนน้อยเฮียนเพื่ออาชีพเพราะว่าวิชานี้เป็นอาชีพได้หรอมันมีหลายระดับเจ้า
เออเหรอ โอ้คนละอย่างนะ อืมครับครับอ่าโอเค
ตัวใหญ่มามันอายอีก
เป็นอาชีพ
ไปถึงท่านทางนู้นบ้างห่วงอะไรบ้างกับศิลปินพื้นบ้านที่เนี้ย
มันเริ่มเป็นบ้าเป็นสาวมาไข่
ก็
ทุกคนหลายคนกำลังมองว่าเราจะเป็นรุ่นสุดท้ายหรือเปล่าผมว่าไม่น่าจะใช่นะ
แม่นแล้วแม่นแล้วพลาด
เจ้าก็เหมือนอย่างรุ่นพ่อครูแม่ครูว่านะเจ้าเพราะว่าอย่างละอ่อนมาเดี๋ยวนี้คือการเรียนรู้คือว่าภาษาเนาะ
ครับ ครับครับ ครับ ครับ
อย่างโรงเรียนไปโรงเรียนเนี่ยจะมีเป็นภาษากลางภาษาอย่างสอนละอ่อน
อืมอืมครับ
แต่ก็อยากจะฝากว่าถึงจะเรียนไปตั้งหน้าแต่ขอจะไปลืมกำเมืองของเฮาเจ้า
ให้มีคำเมืองด้วยให้มีภาษาถิ่นด้วยอ่
แม่นแล้ว
พื้นภาษาพื้นถิ่นของเฮาเนี่ยเจ้า
า มันเป็นอย่างนี้ไหมอย่างนี้ผมแทรกผมผมแทรกเลยถ้าเผื่อเป็นวันศุกร์มีกิจกรรมบ่ายๆของทุกโรงเรียนนะ
มี
อยู่โรงเรียนไหนนี่เอาเรื่องนี้มาแสดงให้เด็กแสดงให้เด็กแต่งตัวให้เด็กขับซอให้เด็กร้องรำทำเพลงแบบพื้นเมืองนี่น่าจะดีไหม
ดีกะเจ้าดีกะเพราะมันเหมือนกันนะมันต่อเนื่องไปไหน
ดีไหม เออ เออ ใช่ไหมเพราะแล้วโรงเรียนวันศุกร์นี่เขาให้แต่งกายแบบพื้นบ้านด้วยนะ
เจ้า แม่นแล้ว
นะนุ่งผสมผ้าสิ้นสลงสลงนี่นะ
แม่
ไหนๆก็นุ่งมาแล้วเนี่ยก็ขับซอซะเลยที่โรงเรียนดีไหม
ดีกะเจ้า
เด็กๆอ่ะอาจจะประถมชุดหนึ่งมัธยมชุดหนึ่งให้ทั้งโรงเรียนมาดูกันแล้วเนี่ยมาเด็กดูขับสิว่าอ่ะทางนี้ไปเป็นวิทยากรทางนี้เป็นครูทางนี้ไปช่วยรุ่นน้องใช่ไหมในฐานะเป็นรุ่นพี่เนี่ยแล้วก็ให้เด็กแสดงออกพอเขาแสดงออกมากปุ๊บก็มีรางวัลให้โอ้สุดยอดเลยนะมีใบประกาศให้ให้คะแนนเป็นพิเศษเนี่ย
แม่น
มันน่าจะส่งเสริมได้ไหม
ได้เป็นไปได้เพราะเราอ่อนที่โรงเรียนยังชอบเลยเจ้า
ครับ อื
มันอยู่ที่ผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยสำคัญมันแบบบรรจุเข้าในสูตรหลักศึกษาปฏิรูปอะ
ม ครับ อืม
แม่นก็เจ้าภาษากำเมืองจะหายไปเฮียนไปจากประถมแล้วไปมัธยมมัธยมไปในมอเอาแล้วลืมตัวเก่านึกว่าล้าสมัยนึกว่าล้าสมัยนี่คือปัญหากรรมของตัวแต่แต่จิน้ำพริกน้ำปูเนี่ยยังบอกว่ากิงว่าเขาเป็นลูกอุ้ยเป็นอุ้ย
ใช่ใช่ใช่ เริ่มเรียนอ่า ครับ อืม ครับ ครับ อืมเป็นอุ้ยไม่ใช่อุ้ยธรรมดาอุ้ยคำด้วย
มันมัน
เออ
เอาเอาอย่างนี้นะครับทำอีกชั้นครับ
ครับ
ถ้าตั้งบนถ้าตั้งบนเนาะทางในบนอาจจะตั้งแต่ศึกษาธิการหรือว่าผอเขต
อ่าอ่าอ่าครับนู่นเลย อ่า ครับ
สั่งการที่ผอโรงเรียน
อืม
แม่น
เขาก็สรรหาถ้าบ่มีครูในโรงเรียนกับครูภูมิปัญญานี่เปิ้นจิตอาสาอยู่แล้วเปิ้นไข่เผยแพร่เ
อืม ครับ
แม่น
ครับ
ปิ้นไข่ปลูกฝังอยู่แล้ว
อืม
ครับเปิ้นเกิดความภูมิใจครับ
ก็ถือว่าช่วยกันเนาะ
ช่วยกัน
นะครับเวลาเรามีน้อยที่จริงอยากมีเวลาเยอะคืออย่างนี้
ยังทับ ยังทับนาวัดวาเนี่ยเขาบ่ต้องไปว่าภูเขาเขาว่าดอย
อ่าได้ อ่าได้ครับ
ฝรั่งก็ว่าดอยนะครับ
อ่ เป็นภู
มันมีคำ
เหมือนกับ
เป็นดอยเป็น
แปลมัน
อ่า
ภู
ถ้าไปอีสานก็เป็น
อ่า
อืมอ่าเป็น
ภู
อ่า
ภูเป็นโนนเป็นโนนโนนสูงโนนต่ำโนนเตี้ยอีสานทั้งนั้น
อ่า ครับครับ ครับครับ อืม
นะจริงๆอยากมีเวลาเยอะๆแต่เวลาช่วงหลังของรักถิ่นรักไทยมีประมาณเนี้ยนะ